พักผ่อนสาวนาที กวาดเก็บขี้เหงื่อขอบเพชรห้าพิซอบ เออ ผู้เฮ็ด ผู้กวาดก็กวาด ผู้เก็บก็เก็บ ผู้ฮดนั่นดอกไม้ก็ฮด อันนี้ห้องมอซองหนึ่งเด้อซองหนึ่งเด้อ ซองซองมีแต่คนเดียวเนี่ย หืม ยามนี้ ใบไม้ ดอกไม้แห้งตกไล่ ฮะ ตอนแรงเก็บขี้เหงื่อรวม เก็บขี้เหงื่อออก เก็บขี้เหงื่อรวมเด้อตอนแรงเด้อหมดทุกคนอยู่ในโรงเรียนนี่แหละ อันมหนึ่งที่อันเก็บอยู่ลุ่มหัน นี่มาซองซองกันเริ่มมากวาดแล้ว นั้นดอกไม้ สวยกันมื้อนึงก็แล้ว เก็บกวาด ขอบเขตหาผิดชอบของแต่ละห้อง นี่ห้องมอซองหนึ่ง เก็บช่วยกัน นี่ เดี๋ยวนี้ก็สะอาดงามตาแมันบ่ เก็บทุกมือทุกมือเพราะมันตกทุกมือเด้มันตกตกตลอดใบไม้นี่ ใบไม้แล้วก็ดอกไม้แห้งตกทุกมือ ได้กวาดทุกมือ ทุกเช้า หมอซองซอง มีหมอซองหนึ่ง อ่าสมเสย ความดุมันขยันเพียรแต่ละมือ ความสามัคคี อยู่บนได้ความสำเร็จอยู่บนหันเพิ่นว่าเอ้า ช่วยกัน